สวัสดีค่ะ ต้อนรับมือใหม่ทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการมือใหม่ซีซั่น2ค่ะ รายการที่จะพามือใหม่ทุกท่านมาเริ่มต้นเส้นทางการลงทุนด้วยความมั่นใจกันนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นประจำนะคะว่าทุกวันจันทร์อังคารพุธแบบนี้เนี่ยนะคะ ตลอดเดือนนี้เรายังคงมีกูรูต้นแบบนักลงทุนใจดี ที่จะแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนมือใหม่ทุกท่านนะคะ พร้อมกับให้แง่มุมคิดเรื่องของการลงทุนรวมถึงเรื่องของการวางแผนต่างๆเนี่ยในอีกแง่มุมหนึ่งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการลงทุนในช่วงเวลาที่ตลาดนั้นผันผวนแบบนี้นะคะ ซึ่งสัปดาห์แรกตรงนี้เนี่ยนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าอันนี้เนี่ยกลับมาตามคำเรียกร้องของแฟนๆรายการมือใหม่หลายๆท่านนะคะที่บอกว่า ต้นปีมาแล้วเนี่ยแบบสถานการณ์การลงทุนเนี่ยดูผันผวนแบบนี้ อยากจะฟังจังเลยนะคะว่ามุมคิดของต้นแบบนักลงทุนท่านนี้เนี่ยมีเปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่า หรือว่ามีฟันธงอะไรใหม่ๆ มาฝากนักลงทุนมือใหม่ให้มั่นใจเรื่องของการลงทุนกันเพิ่มขึ้นบ้างนะคะ วันนี้ทีน่าก็เลยเชิญมาเลยค่ะ กับพี่พิชัย จาวลานะคะ เจ้าของระบบคิดทฤษฎีระบบผลประโยชน์นั่นเองอยู่กับพี่น่าตรงนี้แล้วพี่พิชัยสวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้เชิญพี่พิชัยกลับมาอีกครั้งนะคะ หลายคนบ่นคิดถึงค่ะพี่พิชัยคะท่ามกลางสถานการณ์ความวุ่นวายในเรื่องของการเมืองแล้วก็ส่งผ่านมายังบรรยากาศการลงทุนในบ้านเรานิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วพี่พิชัยมาวันนี้เนี่ยอยากจะให้มาฉายภาพให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะคะว่าทฤษฎีระบบผลประโยชน์ตลอด 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันทำงานยังไงบ้างกับตลาดหุ้นไทย ให้พี่พิชัยช่วยประเมินนิดนึงดีกว่าค่ะว่าความวุ่นวายที่เกิดขึ้นตรงนี้ ทฤษฎีนี้มันบอกอะไรเราบ้างคะ
หลักการของระบบผลประโยชน์เนี่ยผมจะเน้นมากอยู่เรื่องหนึ่งนะทุกครั้งก็คือว่าเราอย่าโยงเหตุผลแบบตรงๆสิ่งที่เกิดขึ้นกับราคาที่เคลื่อนไหวเนี่ยมันจะ
ค่ะ
สะท้อนและสมเหตุสมผลกัน at the end นะในที่สุดเมื่อไหร่ไม่รู้
ค่ะ
แต่ในเฉพาะหน้าไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นเวลาเราโยงว่าการเมืองไม่ดีแบบนี้จะส่งผลกระทบต่อภาคเศรษฐกิจยังไงให้เรามองตรงไปตรงมาในภาค
ค่ะ
real sector
ค่ะ
อันนั้นจะตรงไปตรงมาแต่ในตลาดหุ้นจะไม่จำเป็นบางครั้งก็ตรงบางครั้งก็ไม่ตรงขึ้นอยู่กับว่ากลไกมันอยู่ในช่วงไหนระบบจะได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์อะไรต่างๆคือในช่วงเวลาแบบเนี้ยถ้าเราโยงตรงนะเราก็จะกลัวหุ้น
ค่ะ ค่ะ ใช่
ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ เราต้องมอง อีกวิธีหนึ่งก็คือมองตามระบบผลประโยชน์เนี่ยเราก็ต้องดูว่าเหตุผลด้านไม่ดีกับด้านดีอันไหนเยอะกว่ากันช่วงนี้นะคือเรา
ค่ะ ค่ะ
ลองตั้งเป็นตารางกลางแล้วก็ลองเขียนดูนะ
ค่ะ
เหตุผลไม่ดีจะเยอะมากนะแต่เหตุผลที่ดีๆที่คิดว่า น่าซื้อหุ้นน่ะมีบ้างนะแต่ว่าไม่เยอะน้อย
ค่ะ
แล้วก็อีกเหตุผลข้อหนึ่งนะ คือเรื่องของกราฟ
ค่ะ
ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะที่คนใช้ในการคิดว่าจะซื้อหุ้นหรือไม่ซื้อหุ้นไม่ใช่แค่ข่าวหรือตัวเลขหรืออะไรต่างๆกราฟช่วงเวลาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็เหมือนกับว่า
ค่ะ
1,300 นิดๆแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
1,300 ต้นๆเนี่ยก็เหมือนกับว่า upside เหลือน้อยละ
อ่า
เริ่มจะชนแนวต้าน
อืม
นะครับทีนี้ถ้ามองกว้างไปอีกสัก6เดือนย้อนหลังเนี่ยก็เหมือนกับว่าหุ้นไทยเนี่ยตกมารอบนี้เนี่ย ยืดเยื้อและไม่ขึ้นสักที
ค่ะ
ดูเหมือนกับอ่อนแรงละ
อืม
นะคะไม่เหมือนกับตอนตกตอน900 พันจุดซึ่งมีการดิ่งแรงๆคล้ายๆกันแต่กลับขึ้นมาเร็ว
ค่ะ
แล้วก็ประกอบกับเหตุผลนะก็คือลด QE การเมืองไม่ดีใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
อสังหาก็ชะลอตัว โครงสร้างพื้นฐาน infrastructure ก็เลื่อนการเมืองทุกอย่าง
ต้องชะลอไปอืม ค่ะ
ประกอบกันเนี่ยเป็นโซนซื้อ
อืม อืม
แต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าเราก็อย่าไปกักเกงมากนักว่าจุดต่ำสุดจะอยู่ตรงไหน
อืม
ซึ่งตรงนี้ผมรู้ใจคนเล่นหุ้นดีว่าอยากจะรู้แบบนี้ว่า
ค่ะ อา
ซื้อเลยไหมหรือรออีกดีนะครับตอนที่หุ้นอยู่
อืม
1,200 ถึง 1,300 เนี่ย
ค่ะ
คือมันชัดแล้วชัดเพียงพอแล้วที่ว่า
อืม
ให้เราซื้อหุ้น
ค่ะ
ได้
อืม
ด้วยระบบเหตุผลต่างๆที่ชี้ให้ไม่ซื้อ
ค่ะ
นะแต่ถ้าเกิด 1,200 1,300 มันจะตกไปอีก 1,100 กว่าเนี่ยก็ไม่เห็นเป็นไร
อืม
คือถ้าเราคิดแบบนี้ไว้ตั้งแต่ตอนนั้นนะวันนี้เราก็ไม่ต้องคิดละ
ค่ะ อา
สบายแต่ถ้าวันนั้นเราไม่ซื้อเพราะมัวแต่จะเก็ง
ค่ะ
1,100 กว่าเนี่ยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดไหมอาจจะเกิดหน่อยๆก็ได้
อืม ค่ะ
วันนี้เราก็จะต้องมาคิดอีกว่าจะทำยังไงดีเพราะเราไม่ทันซื้อถูกไหมเพราะฉะนั้นหลักการก็คือว่าให้เราดูเป็นโซน
อา ใช่ ถูกต้องค่ะ อืม
อย่างที่บอกว่า ขีดวงเป็นโซนนี้นะโซนเนี้ยได้หมดเลยเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือทยอยซื้อถามว่าดูเป็นโซนจะรู้ได้ไงว่าโซนที่ถูกต้อง
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ย้อนกลับมาจุดเดิมอีกว่าโซนเนี้ย ช่วงเวลาเนี้ยเหตุผลมันดีมากกว่า
อืม
หรือไม่ดีมากกว่า
ค่ะ
อย่าลืมว่าทุกครั้งอ่ะจุดต่ำสุดคือเหตุผลต้องไม่ดีหมดเลยเหตุผลดีไม่เจอสักข้อ
อืม อืม
แต่ช่วงเวลาแบบนั้นน่ะมันไม่ใช่จะเกิดบ่อยๆนะ
ค่ะ
ถูกไหมส่วนมากมันจะต้อง55หรือ 73 82 นึกออกไหม
อาใช่ อืม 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 ค่ะ
ตอนช่วง 1,200 1,300 ก็จะเป็นแบบเนี้ย
อา
ผมก็มองประมาณ73 82คือข่าวไม่ดีมีเยอะ
อืม อืม
เหตุผลดีๆมีน้อย
ค่ะ
ถ้าเรารู้โซนละใช่ ก็ซื้อเลย
อืม
จบทีนี้ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นเยอะ
ค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยน้ำหนักในพอร์ตประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
โอ้ 70-80ละผมก็ซื้อไปเยอะแล้วครับ
70-80 แล้ว ทั้งที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่บอกว่าตอนนี้ต้องกระชับพอร์ตต้องลดพอร์ตลงมาบ้างเพราะความเสี่ยงเยอะ
ก็เพราะอย่างนี้แหละผมก็ถึงซื้อ
แล้วคาดว่าจะไปขายทำกำไรตอนไหนคะปีนี้มันดูสดใสขนาดนั้นเลยเหรอคะในมุมมองของทฤษฎีระบบผลประโยชน์เนี่ย
ก็มองในมุมตรงกันข้ามก็คือว่าเหตุผลเฉพาะหน้าดูไม่ดี
ค่ะ
มากๆนะครับแล้วก็วันนี้ถ้าจะให้มองว่าหุ้นน่ะ
อืม
จะขึ้นกลับมาเป็น uptrend ใหม่เนี่ยมันเหมือนกับว่าจะยากละเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครจะซื้อหุ้นก็ตามนะ
อืม ค่ะ
อย่างมากเขาก็เก็งว่า 1,400 1,400 กว่าก็คงแค่นั้นมั้ง 1,500 ก็คงแค่นั้นนะ
อืม ค่ะ อ่า
ซึ่งก็เป็นไปได้ผมมองว่า 1,300 ถึง 1,300 ถึงต่ำกว่า
อืม
1,300 ด้วยนะครับไปจนถึง
ค่ะ
1,400 1,500 เนี่ยน่าจะใช้เวลานานที่จะอยู่ในกรอบนี้อาจจะมีการเหวี่ยงแรงๆได้ด้วยนะครับ
อืม อืม ค่ะ อ่า
แต่ว่าถามว่าท้ายที่สุดจะผ่านกรอบนี้ขึ้นไปไหมผ่าน
นี่คือความเชื่อที่เอาทฤษฎีระบบผลประโยชน์มาจับ
ใช่คือจะขึ้นไปได้เกิน new high ก็เป็นไปได้ 1,700 1,800 ก็เป็นไปได้ 1,600 ก็เป็นไปได้แต่ถามว่ามันสำคัญมากขนาดนั้นไหมที่จะต้องพูดชัดๆตอนนี้
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดไม่ถึงอ่ะ 1,200 1,300 เราซื้อขาย 1,500 ก็ได้
อืม อืม
ใช่ไหมขาย 1,500 กว่าก็ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ อ่า คือเราพอใจที่กำไรตรงไหนก็ตรงนั้น
ใช่แต่ผมเชื่อลึกๆว่า
อืม
ผ่านเพราะว่าหาเหตุผลว่าจะผ่าน new high ไม่เจอแต่จะทันปีนี้ไหมหรือไม่ทันเพราะวันนี้อย่าลืมนะว่าเหตุผลหลักข้อ
อืม ค่ะ
1/1 เลยนะที่ผมคิดนะคือเรื่องลด
ค่ะ
QE อันนี้เป็นเรื่องใหญ่และประกอบกับภาค
อืม
real sector กับปัญหาต่างๆที่เกิดในเมืองไทยภาคเศรษฐกิจจริงมันสอดคล้องกันหมดเรื่องเงินไหลออกต่างชาติก็ออกไปเยอะแล้วเพราะฉะนั้นคนที่เชื่อไปแล้วว่าหุ้นขึ้นเพราะ
ค่ะ อืม ค่ะ
QE
อืม
เขาก็จะเชื่อเหมือนเดิมว่าลด QE หุ้นต้องลง
ค่ะ
นึกออกไหมเพราะฉะนั้นความเชื่อคนตรงนี้ที่ฝังใจ
อ่า เอาแต่ตอนนี้ความเชื่อคนส่วนใหญ่เริ่มเปลี่ยนไปว่าลด QE ก็แปลว่าเศรษฐกิจสหรัฐดีปัจจัยพื้นฐานก็กลับมาดีอาจจะกลายเป็นข่าวดีก็ได้ซึ่งตลาดฝั่งสหรัฐฝั่งยุโรปเขาก็ตอบรับในแง่มุมที่ค่อนข้างโอเคแล้วนี่คะ
เป็นไปได้เพราะผมถึงบอกไงว่าช่วงเนี้ย ถ้าไม่มีข่าวดีอะไรเลยขนาดนั้นนะหุ้นก็จะขึ้นได้เร็ว
อืม ค่ะ
แล้วก็ขึ้นได้ชัดเจนแต่ตอนนี้มันก็มีข่าวดีอยู่พอสมควรอย่างนี้ก็เป็นข่าวที่คนน่ะมีความหวังอยู่เพราะฉะนั้นถึงหุ้นช่วงนี้จะช้าไงผมถึงบอกไงช่วงนี้มันไม่ใช่แบบ
อ่า อืม ค่ะ
97.3 มันแบบ
อ่า
80-20 เพราะฉะนั้นมันก็จะช้าแล้วก็บางทีเวลาผ่านไปเรื่อยๆเรามองไม่ออกหรอก
อืม ค่ะ
เหตุผลดีๆที่เราเคยมองว่าจะทำให้หุ้นน่ะขึ้นได้อาจจะเริ่มหายไปก็ได้ครับ
ถ้าคิดว่าจะใช้ทฤษฎีระบบผลประโยชน์เป็นตัวตั้งก็ลองเอาเหตุผลเฉพาะหน้าตอนนี้กับเหตุผลที่ด้านดีหรือด้านไม่ดีมาแยกกันไว้แล้วถ้าสมมติว่าใครไม่แน่ใจอะไรเดี๋ยวลองเช็คกับพี่พิชัยอีกทีก็ได้ว่าถูกต้องหรือเปล่าถูกต้องไหมคะ
ใช่ คือรายละเอียดให้กะกันเอาเอง
อ่า
ในแง่ที่ว่าตรงไหนเป๊ะๆยังไงดีเอาความพอใจแต่ละคนมาเป็นตัวตั้ง
ค่ะ อันนี้คือกรอบความคิดที่นำมาฝากกันในช่วงที่ปัญหาเกิดขึ้นความวุ่นวายเกิดขึ้นดูเหมือนมีเมฆหมอกปกคลุมบรรยากาศการลงทุนแบบนี้ทฤษฎีนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่สามารถนำมาใช้ประกอบการตัดสินใจลงทุนได้นะ
ใช่
สวัสดีค่ะต้อนรับมือใหม่ทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการมือใหม่ซีซั่น2ค่ะรายการที่จะพามือใหม่ทุกท่านมาเริ่มต้นเส้นทางการลงทุนด้วยความมั่นใจกันนั่นเองนะคะแล้ววันนี้เรายังพูดคุยกันต่อค่ะกับต้นแบบนักลงทุนที่เป็นเจ้าของระบบคิดทฤษฎีระบบผลประโยชน์นั่นเองนะคะนั่นก็คือพี่พิชัย จาวลาค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันต่อว่าจริงๆแล้วเนี่ย เวลาที่เราฟังพี่พิชัยพูดถึงเรื่องของการลงทุนในหุ้นหรือว่าดัชนีในการชี้วัดไอ้ตัวว่าตอนนี้แหละจังหวะในการซื้อหรือจังหวะในการขายก่อนหน้านี้เราจะได้ยินว่าเราจะพูดถึงอ้างอิงกับเรื่องของค่าเงินอยู่เป็นประจำนะคะจริงๆแล้วเนี่ยค่าเงินบาทตอนนี้ก็อยู่ในทิศทางที่อ่อนค่าอย่างชัดเจนก็ตรงกับที่พี่พิชัยเคยพูดไว้ว่าทิศทางของค่าเงินน่าจะอ่อนค่าสำหรับบาทบ้านเรานะคะแต่ถ้าบาทอ่อนไปเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยหุ้นมันจะยังขึ้นได้เหรอคะพี่พิชัยประเมินเรื่องนี้ยังไงคะ
ก็ที่ผ่านมาหุ้นไทยก็ขึ้นมาถึง 1,600 ในขณะที่บาทก็อ่อนด้วยก็เป็นแล้ว
อืม อืม
เพียงแต่ว่าการอ่อนค่าของเงินบาทอาจจะยังไม่ได้อ่อนมากนัก
ค่ะ
ใช่ไหมฮะยังอ่อนมาในระดับหนึ่ง
อืม อ่า
ทีเนี้ยสองสิ่งเนี้ยบางทีมันก็ไม่ได้ว่าจำเป็นว่าจะต้องบาทอ่อน
ค่ะ
แล้วหุ้นจะต้องลงใช่ไหมพยายามจะมองในมุมนั้นใช่ไหมเพราะเมื่อกี้ผมบอกว่าหุ้นจะขึ้น
อ่า ค่ะ อืม
ได้ดีพอสมควร
ค่ะ
แล้วบาทก็จะอ่อนด้วยมันดูเหมือนขัดแย้งแต่ไม่ขัดแย้งหรอกคือเหตุผลนะมีสองด้านอย่างที่บอกอย่างน้อยที่สุดพิสูจน์ชัดๆย้อนหลัง
อืม ค่ะ อืม
ก็ดูว่าที่ผ่านมาหุ้นก็ขึ้นเยอะบาทก็อ่อนด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าในอนาคตหุ้นจะขึ้นไป
ค่ะ อืม
1,600 ในปีนี้ปลายปีหรือเกินกว่านั้นหรือ
ค่ะอืม
1,500 1,800 ก็ตามเนี่ยแล้วบาทจะแค่ทรงๆไม่แข็งมากหรืออ่อนเล็กน้อยก็เป็นไปได้คือเวลาเรามองเนี่ยเราใช้หลักการระบบผลประโยชน์มองก่อนเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
มองยังไง US ก็ต้อง อ่อนค่าในระยะยาวเรามองอย่างนี้นะอันนี้เป็นโจทย์หลักเพราะมัน
อืม ค่ะ
oversold super oversold มากๆจากเหตุผลไม่ดีนะคะ
ค่ะ อืมเหตุผลไม่ดีตอนนี้คืออะไรบ้าง
ตอนนู้นตอนที่ 30 อ่ะสมมตินะตอน30นะแล้วมองยังไงหุ้นตอนที่อยู่
อ๋อตอนโน้นตอนโน้นอืม อืม
500-600 จุด 400 จุด
ค่ะ อืม
ดูยังไงก็ต้องขึ้นเพราะว่า
อ่า
oversold เหมือนกัน
อืม
ก็จบข่าวแค่นั้น
ค่ะ
ทีนี้จะสลับจังหวะกันยังไงก็แล้วแต่วิธีมองเวลาผมมองแบบนี้นะแต่ให้สังเกตดูนะอย่างตอนนี้
อ่า อืม อืม
US ก็อ่อน
ค่ะ
บาทก็อ่อนขึ้นมาพอสมควรใช่ไหมตอนนี้เริ่มเห็นเหตุผลว่าเงินบาทจะอ่อนต่อ
อ่า อืม ค่ะ
เริ่มมีคนพูดละ
อืม
34 35มันก็หยุดเห็นไหม
ค่ะจริง
ก็หยุดแล้วลงมา32อีกละ
อ่า
พอเรามอง34 35ก็หยุดอีก
ค่ะ
คือมันมีกรอบใหญ่และกรอบย่อย
อืม
มนุษย์ทุกคนจะมีความคิดหลักและความคิดรองความคิดหลักอะคิดว่าเงินบาทอ่อนไม่ได้หรอกมาตั้งนานละ
ค่ะ อืม
แต่พออ่อนไปจริงๆจริงๆถึงจุดหนึ่งก็ต้องลังเล
เออหรือจะอ่อนจริงๆนะเออ
เฮ้ยอาจจะอ่อนก็ได้ถูกไหมเพราะว่าเหตุผลเริ่มเข้ามา support
ค่ะ
แล้วพอเป็นอย่างนี้เขาจะหยุด
อืม
พอพูด34 35ก็หยุดเลย
ค่ะ
กลับมา32 50 32ได้ซ้ำ 32ต้นๆได้ซ้ำแล้วเดี๋ยวพอเวลาผ่านไปสักพักนะเหตุผลที่บอกว่าบาทจะอ่อนเนี่ยมันก็จะค่อยๆหายไป
อ่า อ่า ค่ะ
เพราะว่ากรอบความคิดใหญ่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ที่เข้ามาเนี่ยเป็นกรอบความคิดเล็ก
อืม อ่า
กรอบความคิดใหญ่อะยังอยู่เหมือนเดิมหนี้อเมริกาเศรษฐกิจอเมริกาหรือปัญหาหนี้เชิงโครงสร้างต่างๆยังอยู่ครบ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็พอยิ่งถ้าเป็นจังหวะเดียวกันกับที่หุ้นขึ้นนะครับ
อ่า
เหตุผลที่มองว่าบาทจะอ่อนมันก็จะน้อยลงไปอีก
ค่ะ
ใช่ไหมพอเหตุผลเริ่มน้อยก็จะอ่อนได้อีก
ใช่ อืมเพราะฉะนั้นพี่พิชัยก็ยังมองว่าบาทยังไงก็ยังอยู่ในเทรนด์ที่อ่อนค่าต่อไป
เพราะ ใช่คือเวลาฟังแล้วอาจจะงงนะเวลาคนไม่เข้าใจระบบผลประโยชน์ฟังแล้วมันกลับได้ไงก็ไม่รู้แต่ว่าต้องเข้าใจว่า
อ่า
ก็เขาจะเอาประโยชน์จากเราอะ
อืมอืม
นึกออกไหมเขาจะไปสนเหรอเหตุผล
ค่ะอ่า
นึกออกไหมเขาก็ดูว่าเราทำไงเขาก็
ค่ะ
แมทอีกด้านหนึ่งแล้วเขาได้กำไรอะนึกออกไหม
เออ นั่นคือในเรื่องของค่าเงินแล้วก็หุ้น แต่ทีนี้อีกหนึ่งอันที่หลายคนฝากมาถามกันค่ะ เพราะว่าถ้าใครได้ติดตามอ่านบล็อกของพี่พิชัยนะคะ ที่เขียนไว้ในเว็บไซต์ moneychannel.co.th นะคะ จะเห็นว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ ช่วงที่ทองนั้นอยู่ประมาณ 1,200 เหรียญต่อทรอยออนซ์ ช่วงนั้นทองลงมาค่อนข้างแรง พี่พิชัยกลับให้ความเห็นว่า น่าจะเป็นโซนที่ซื้อได้ละด้วยทฤษฎีระบบผลประโยชน์ ตอนนี้ก็ขึ้นมาประมาณ 1,300 เหรียญกว่าๆแล้วเนี่ยนะคะ ภาพตรงนี้มันยัง confirm อยู่หรือเปล่าว่าทองยังซื้อได้และยังเป็นขาขึ้นต่อไป หรือทฤษฎีระบบผลประโยชน์เริ่มจับสังเกตอะไรได้บางประการเรื่องทองมองยังไงบ้างคะ
คือตอน 1,200 เนี่ยชัดเจนว่า oversold มากเหตุผลด้านไม่ดีเยอะนะคะพูดไว้แล้ว
อืม ค่ะ แต่ oversold ในด้านนี้คือไม่ได้หมายความว่าดูกราฟทางเทคนิคนะคะ
อ๋อไม่ oversold ด้วยข่าวอ๋อถูกแล้วเวลาผมพูดเนี่ย
เอาดู oversold ด้วย อ่า
เวลาคำว่า oversold หมายความว่าข่าวลบเยอะมาก
โอเค
เพราะว่าคนน่ะยึดติดกับเหตุผลเหตุผลลบเยอะ
อืม ค่ะ
คนก็จะขายเยอะพอคนขายเยอะมันก็
อ่ะ
oversold แต่ถ้าเรามองด้วยมิติธรรมดาเราจะไม่เห็นความ
ค่ะ อ่า
oversold ของมันเลยนะครับเราจะเห็นแต่ว่าทองน่าจะลงต่อเพราะเหตุผลชี้ชัดให้ลงต่อใช่ไหมตอนนี้ขึ้นมา
อ่าโอ อืมอืม ค่ะ
1,300 แล้วก็เหมือนเดิมครับคือโจทย์ก็ยากขึ้นละสำหรับผม
อืม ค่ะอ่า
คือเวลาที่ผมพยายามจะสื่อเนี่ยว่าเวลาใช่ซื้อเลย
อ่า
เพื่อเราจะได้ไม่ต้องมาคิดตอนนี้ไง
ค่ะ
นึกออกไหม
<laughs> นึกออก
แล้วเวลามันใช่นะ ซื้อเลย
อ่า
ก็เผื่อใจไว้อีกนิดนึง
อืม
ลงต่อก็ได้
อืม
ก็ซื้ออีก
ค่ะ
ถ้าใครทำอย่างนี้ได้นะ เรื่องยากจะง่ายขึ้นมากแล้วเราจะไม่ต้องมากะเกณฑ์เวลาที่มันเริ่มแพงไปแล้ว
อืม ค่ะ
อย่างผมตอนเนี้ยผมไม่คิดแล้วเรื่องทอง
อ่าอ่า
ก็ซื้อไปละ
อ่าซื้อไปแล้วตอน 1,200
ถูกไหม อ่ะซื้อไปละเราไม่ต้องคิดละถูกไหม
อืมอืม
แต่ถ้าจำเป็นอ่ะสมมุติอ่ะผมก็ต้องยอมพูดจริงๆแล้วก็เป็นโจทย์ยากอีกนะสำหรับผมแต่ว่าคือถ้ามองยาวๆไปเลยนะอาจจะปีนี้อาจจะข้ามไปปีหน้าเลยก็ช่างนะ
ค่ะ เออ ค่ะ
เป้าหมายแรกที่ทองจะถึงนะที่อาจจะเป็นจุดที่น่าขาย
อ่า
1,450
1,450
อ่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ทองนี่เคลื่อนไหว50เหรียญ100เหรียญนี่จริงๆไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนั้นแล้วนะคะเพราะความผันผวนค่อนข้างเยอะมาก
แต่ว่าผมก็ ถูกแต่ผมก็ต้อง play safe เพราะผมไม่รู้ 1,450 จะเห็นอีก3เดือนหรือจะเห็นสิ้นปีหรือจะเห็นตอนไหนเราก็ไม่รู้จะเห็นปีหน้าก็ไม่รู้และไม่ใช่แค่
อืม อืม อืมอืม
1,450 นะ
ค่ะ
อยู่ระหว่าง 1,450 ถึง 1,700 โซนขายนะเราก็ไม่รู้ตรงไหนแต่ตรงเนี้ยยังไม่ใช่โซนขายหรอกแต่ว่าก็เป็นโซนที่มันไม่ใช่โซนซื้อชัดเจนแบบ
อืม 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 ค่ะ
1,200 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือถ้าใครไม่ได้ซื้อซื้อด้วยเผื่อใจไว้ด้วย
อ่ะ อืม
หรืออยากจะรอก็ได้
ค่ะ
อาจจะโชคดีได้ซื้อ 1,200 ใหม่ 1,200 กว่าใหม่ก็ได้
อันนี้คือแล้วแต่เรื่องของความเสี่ยงที่แต่ละคนรับได้ละ
ถูกเป็นความพอใจของแต่ละคนแต่ว่าซื้อตอนนี้ต้องเข้าใจว่าความเสี่ยงก็เพิ่มขึ้นตามราคาที่สูงขึ้น
ค่ะ อืม
แต่ worst case คืออะไร worst case คือซื้อแล้วลงลงแล้วยืดเยื้อแล้วรอนานแต่ท้ายที่สุดก็ขึ้นต่อทอง
ค่ะ อืม อืม อืมจะไม่มีซื้อแล้วลงลงแล้วไป800
ไม่คือทองนะ5 ปีนี้นะ
ค่ะ
ไม่มีต่ำกว่าพันเหรียญคงไม่มีคือทองเป็นเรื่องตอนนี้กลับตาลปัตรเร็วมาก
ค่ะ
คือตอนที่ทองอยู่ 1,500 1,700 ตอนนั้น
อืม
overbought เยอะมากนะครับแล้วก็เหตุผล
อืม ข่าวดีมากเลยใครๆก็อยากเก็บทองอืม
ถูกแต่ว่า ใช่ผ่านไปแค่แป๊บเดียวนะผมว่าไม่เกิน8
ค่ะ
เดือน6เดือน 8 เดือนกลับตาลปัตร
อืม อืม
เร็วมากเพราะฉะนั้น เมื่อจังหวะเข้ามาเราก็ฉวยโอกาสแต่
ค่ะ อืม
ไม่ได้หมายความว่าเป็นการซื้อที่ถือเลยระยะยาวเป็นการลงทุนไม่ใช่นะ
อืม ค่ะ
แค่ถือ1 2 1 ปี 2 ปีประมาณนี้แค่นั้นและสุดท้ายเนี่ยทองไม่ใช่ของที่เราจะลงทุนนะ
โอเคเพราะฉะนั้นตรงนี้โน้ตไว้นะคะว่านี่คือตามหลักของทฤษฎีระบบผลประโยชน์ที่พี่พิชัยนั้นมาฉายภาพแล้วก็ไขข้อข้องใจให้กับใครหลายคนที่ตามอ่านพี่พิชัยอยู่ที่น่าเชื่อว่าหลายคนเนี่ยตามอ่านอยู่ที่ไม่ซื้อเพราะว่าอยากรอดูว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าตอนนี้เลยมีคำถามตรงนี้เข้ามานะคะซึ่งพี่พิชัยก็มาอธิบายให้ฟังแล้วนะคะแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่พิชัยยังอยู่กันต่อกับเราอีก1วันเพราะว่าทีน่าได้เปิดพื้นที่ใน
เข้าใจได้
Facebook ของมือใหม่เนี่ยนะคะในการให้โอกาสสำหรับมือใหม่ที่เป็นแฟนคลับพี่พิชัยเนี่ยแหละค่ะถามคำถามกันเข้ามาพี่พิชัยบอกว่าเลือกเวลาว่าจะตอบคำถามไหนเด็ดๆทั้งนั้นเลยถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะต้อนรับมือใหม่ทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการมือใหม่ซีซั่น2ค่ะรายการที่จะพามือใหม่ทุกท่านมาเริ่มต้นเส้นทางการลงทุนด้วยความมั่นใจกันนั่นเองนะคะและก็เป็นประจำเราพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องนะคะกับทางด้านของพี่พิชัย จาวลานะคะเจ้าของระบบคิดทฤษฎีระบบผลประโยชน์นั่นเองนะคะ2วันที่ผ่านมาพี่พิชัยมาฟันธงให้แล้วเรียกฟันธงได้ไหมคะหรือว่ายังไงดีคะพี่พิชัยคะ
ก็พอได้ในภาพรวม
อันนั้นพอได้ในภาพรวมนะคะเพราะว่าในช่วงที่สถานการณ์บ้านเมืองของเราตอนนี้รวมถึงบรรยากาศทิศทางการลงทุนทั่วโลกเนี่ยยังเลือกข้างไม่ค่อยถูกสรุปจะยังไงกันแน่ฟากต่างประเทศดูเหมือนจะดีดูเหมือนจะฟื้นได้แต่ก็เอ๊ะเหมือนมีอะไรติดขัดบางอย่างอยู่แต่บ้านเราเนี่ยดูเหมือนแบบโอ้โห
ยาว
จับทางไม่ถูกเลยจริงๆสำหรับนักลงทุนรายย่อยในช่วงนี้นะคะพี่พิชัยก็เลยมาช่วยไขข้อข้องใจแล้วก็ไขปัญหาเรื่องของการลงทุนไปก็เลยมีคำถามมีประเด็นจากทางบ้านที่ฝากเข้ามาถามกันเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าคำถามแรกอันนี้พี่พิชัยเลือกมาแล้วนะคะว่าอยากจะตอบอันนี้เลยอันแรกค่ะของคุณพงศธรนะคะบอกว่าในหนังสือทฤษฎีระบบผลประโยชน์บอกให้เราหลีกเร้นจากข่าวนะคะเพื่อที่จะไม่ให้หลงกับเหตุผลต่างๆที่จะเชื่อมโยงการขึ้นลงของหุ้นแต่ถ้าเราทำแบบนี้เราจะจับจังหวะการลงทุนของคนส่วนใหญ่เพื่อเป็นคนส่วนน้อยได้ยังไงคะพี่พิชัยคะสรุปเราจะหลีกข่าวหรือเราควรจะต้องตามข่าวดีคะ
แยกเป็น2ช่วงช่วงแรกที่เวลายังไม่เข้าใจระบบผลประโยชน์อย่างชัดเจน
ค่ะ
ช่วงเวลาที่ทำความเข้าใจทฤษฎีนะ
อืม
ให้ไม่ต้องตามข่าวอันนั้นเป็นช่วงที่เรากำลังถ้าเราตามข่าวด้วยและทำความเข้าใจทฤษฎีไปด้วยมันจะสับสนเพราะมันจะตีกัน
ค่ะ
ช่วงนั้นน่ะต้องนิ่งเหมือนกับที่วอร์เรน
อืม
บัฟเฟตต์พยายามจะคิดอะไรบางอย่างแล้วก็ออกไปจากอิทธิพลของ Wall Street เลย
อืม
แล้วไปอยู่ที่แล้วกลับเข้ามาใหม่นึกออกไหมคือเขาต้องการสติ
ค่ะ อืม
อันนี้คือช่วงแรกที่พอคุณแน่นแล้วในทฤษฎีระบบผลประโยชน์คุณเข้าใจหลักการของมันละ
ค่ะ อืม
ตอนนี้กลับเข้ามาได้เพราะเราจะต้องจับจุดเรื่องของ คนส่วนใหญ่ซื้อคนส่วนใหญ่ขายถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะก็ให้แยกเป็น2ช่วงแบบนั้น
เพราะฉะนั้นช่วงแรกต้องตั้งสติก่อนไปฝึกตัวเองก่อนอย่างนั้นเหรอคะ
ทำความเข้าใจวิธีคิดก่อน
ว่าเราจะคิดในกรอบแบบนี้นะ
เพราะ ถูกเพราะว่าตราบใดที่เรายัง ไม่เข้าใจวิธีคิดแล้วเราไปฟังทีวีมันจะแย้งกัน
อ่าใช่
จะแย้งกับทีวีจะแย้งกับวิธีคิด
อ่า อืมของข้อมูลของข่าวต่างๆพอเข้าใจแล้วก็ให้กรอบความคิดนี้มันแข็งแรงในสมองเราแล้วเนี่ยค่อยกลับเข้ามาค่อยๆหาเหตุผลมาเติมในตาราง
ใช่ ใช่
ประมาณนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับแยกเป็นสองช่วง
แต่คุณพงศธรยังถามอีกข้อหนึ่งค่ะซึ่งพี่พิชัยก็ชอบเหมือนกันนะคะนั่นก็คือว่าจากทฤษฎีระบบผลประโยชน์เราสามารถคำนวณหรือว่ากะเกณฑ์ค่าดัชนีรวมถึงตลาดเก็งกำไรอย่างอื่นเนี่ยได้ไหมว่าจะถึงเท่านั้นเท่านี้เหมือนอย่างทองอย่างเงี้ยค่ะพี่พิชัยประเมินยังไงว่าโอเคน่าจะขายได้ที่ประมาณ 1,450 มันมีหลักสูตรมันมีสูตรมันมีอะไรมาคำนวณที่พอให้เห็นภาพคร่าวๆแบบนั้นไหมคะ
ตรงนี้ลง detail ยากมากนะยาวด้วยเพราะมันเป็นเรื่องของกราฟ
อืม ค่ะ ค่ะ
ต้องมันมีความสัมพันธ์กับการดูกราฟด้วยแต่ว่าเอาสั้นๆ
กราฟทางเทคนิค ใช่ไหมคะหรือว่าอ่า
กราฟที่แสดงแต่เราจะไม่ดูทางเทคนิค
อ๋อโอเค
เราจะดูว่ากราฟเป็นยังไงเพราะกราฟก็คือ
อ่า
ภาพสะท้อนความคิดคนนั่นแหละเพียงแต่เราดูด้วยวิธีทางเทคนิคกับดูด้วยวิธีทางผลประโยชน์แค่นั้นเอง
อืม ค่ะ อ่าโอเคอ่า
อย่างยกตัวอย่างนะว่าตลาดหุ้นเนี่ยถ้าผมมองว่าตอนนี้จะขึ้นไป
ค่ะ
1,600 1,700 1,800 แต่ไม่น่าจะเกินนั้นเนี่ยเหตุผลหนึ่งนะก็คือเรื่องกราฟด้วยว่า
อืม ค่ะ
ลองคิดภาพดูนะว่าถ้าวันนี้ลองจินตนาการเลยนะ ว่าถ้าผ่านขึ้นไปได้จริงนะไม่ไปแป๊กแถว 1,500 กว่า
อืม
ก่อนนะแต่ถ้าไปแป๊กแถวนั้นก่อนเราก็ยังได้กำไรนะ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าผ่านขึ้นไปได้จริง
เพราะมัน ซื้อมาตั้งแต่1,200 1,300แล้วถูกไหมอ่ะโซนซื้อ
ใช่ ถ้าผ่านขึ้นไปได้จริงนะถามว่าตรงนั้นทำไมต้องติด
อืม
1,600 ถึง 1,700 ถึง 1,800 น่าจะผ่านไปได้ยากมากๆลองนึกภาพกราฟนะไปเปิดกราฟดูว่าโซนนั้นนะเมื่อไหร่กราฟหน้าตาเป็นอย่างนั้นแล้วไปยืนอยู่ได้อย่างแข็งแกร่งตรงนั้นนะภาพจะคล้ายๆอดีตที่เวลาพ้นหายขึ้นมาแล้วสร้างฐานได้แล้วจะไปต่อ
ค่ะ
เหมือนกับว่าผ่านช่วงเวลาที่ไม่ดีไปละ
เหมือนมีไฮใหม่ไฮใหม่แล้วกราฟทางเทคนิคบอกว่า follow buy ได้เลย
ใช่ เราลืมไปอย่างหนึ่งนะว่าทางเทคนิคการวิเคราะห์เนี่ยไม่ได้เป็นการวิเคราะห์ที่ยากลองคิดดูดีๆนะว่าการวิเคราะห์ทางเทคนิคเราเรียนแป๊บหนึ่ง
ค่ะ อืม
เราก็เป็น
อืม
สักไม่กี่เดือนนะแล้วก็ดูกราฟดูอะไร
อืม อืม
แล้วเวลาเราเห็นว่าตรงเนี้ยเทคนิคที่ให้ซื้อ
ค่ะ
สมมุติว่าเป็นช่วงเวลาที่ชัดนะชัดเจนเอ้ยตรงนี้ซื้อได้เทคนิคที่ให้ซื้อ confirm ชัดเจนถามว่าเราเห็นคนเดียวหรือเปล่า
ไม่
ทุกคนก็เห็น
อืม
แล้วคนก็เข้าไปซื้อพร้อมๆกันหมด
อืมอืม
oversold ที่เราคิดว่าเราจะเข้าไปซื้อก็กลายเป็น overbought ไปแล้ว
อืมอืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคือปัญหาของการวิเคราะห์ทางเทคนิคว่าผู้ดู
ใช่ ค่ะ
ก็ถูกดูด้วยและผู้ถูกดูก็ดูด้วยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อ่า อืม อืม
เราไม่ได้ความเป็นธรรมชาติออกมาจริงๆว่าเรากำลังดูอะไรอยู่
อืม
ความเป็นธรรมชาติจะเกิดขึ้นว่าเวลาเราดูแล้วผู้ถูกดูไม่รู้ตัว
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของเทคนิคเนี่ยดูเหมือนจะง่ายแต่จริงๆแล้วมันมีอะไรที่ advance หลายอย่างมากกว่านั้นที่ทำให้คนที่เป็น trader บางคนที่ใช้สัญญาณทางเทคนิคแล้วประสบความสำเร็จมากๆกับนักลงทุนรายย่อยบางคนที่ใช้สัญญาณทางเทคนิคเหมือนกันแต่กลับเข้าผิดจังหวะ
มันกลายเป็นยังไงรู้ไหมในเวลาที่ เทคนิคค่อนข้างคลุมเครือนะ
อืม
แล้วต้องใช้ศิลปะหรือประสบการณ์ของคนที่เล่นเทคนิคมาในการมองนะช่วงนั้นน่ะ
ค่ะ อ่า อืม
จะพอใช้ได้
อืมโอเค
นึกออกไหมแต่พอชัดมากๆใช้ไม่ได้
อืม
เวลาเทคนิคชัดมากๆอย่าลืมนะเวลาเทคนิคชัดมากๆกราฟ confirm ชัดมากๆทุกคนเห็นหมด
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้น oversold ก็กลายเป็น overbought overbought ก็กลายเป็น oversold
นี่คือคำตอบที่มาตอบให้สำหรับคุณพงศธรนะคะแต่ว่าเดี๋ยวมีอีกหนึ่งคำถามที่พี่ชัยเลือกไว้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะวันนี้ถามว่าคุณพิชัยเคยเก็บข้อมูลเกี่ยวกับประสิทธิภาพของระบบผลประโยชน์ไหมครับว่าสามารถคาดการณ์จังหวะซื้อขายสินทรัพย์ได้แม่นยำขนาดไหน
คือเราไม่ได้จดเนี่ยอยากให้จดนะ
ค่ะ อ่า
คือคนที่ดูรายการเนี่ยน่าจะไปจด
ค่ะ
ว่าข่าวแบบนี้ออกมาแล้วหุ้นไปทางนี้
อืม
มันทางเดียวกันไหมหรือไม่ทางเดียวกัน
ค่ะ อ่า
เราจะเห็นเยอะมากเลยว่าหลายครั้งข่าวกับราคาไปคนละทางคนละเรื่องเลย
อืมอืม
บางทีก็ทางเดียวกันนะครับแล้วเราก็จะเริ่มเข้าใจว่าอ๋อถ้ามันเป็นอย่างนี้เราจะไปเชื่อมันทำไม
ค่ะ อืม
เราจะไปมองตามมันตรงๆทำไมเพราะมันเป็นไปได้หมดนี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญนะ
ค่ะ อ่า อืม
อย่างแรกเราต้องเลิกเชื่อก่อน
ค่ะ
เลิกเชื่อในภาพสะท้อนของราคา
อืม
ที่มีต่อข่าว
ค่ะ
ตราบใดที่เราเชื่ออยู่แปลว่าเรามองตามมันเราจะออกมาจากมันไม่ได้แต่เมื่อไหร่เราเลิกเชื่อนะ
อืม อืม
ว่ามันจะเป็นยังไงก็ได้นะครับนั่นหมายความว่า
ค่ะ
เราจะเริ่มมองด้วยมุมมองใหม่เราไม่เชื่อละ
อืม อืม
ทีนี้เราไม่ได้วิเคราะห์เหตุผลกับราคาละ
ค่ะ อ่า
เราจะเริ่มออกมาแล้วเราก็จะเริ่มมองในมุมมองใหม่ได้ว่าถ้าไม่งั้นเราจะมองอะไรล่ะ
อืม
เราก็จะมองผู้วิเคราะห์
ค่ะ
เหตุผลแทนคือแทนที่จะวิเคราะห์เหตุผลตรงๆและโยงไปตรงๆและเชื่อไปมาเนี่ย
อ่า ค่ะ
เราจะเริ่มเปลี่ยนมาวิเคราะห์ว่าตอนนี้ข่าวแบบนี้เกิดขึ้น
อืม
คนส่วนใหญ่น่าจะวิเคราะห์ข่าวแบบนี้ยังไงและจะตัดสินใจยังไง
ค่ะ อ่า
เป็นการเริ่มคิด2ชั้นละ step แรกคือต้องอย่าเชื่อก่อน
อืม อ่า
นะแล้วพอเกิดเหตุการณ์ที่คลุมเครือเราก็อย่าไปยุ่ง
อืม
คือถ้าเราคิดว่าสถานการณ์แบบนี้มีทั้งข่าวดีข่าวร้ายพอๆกันเราก็ไม่ต้องทำอะไร
ค่ะ อ่า
เราก็ไม่ต้องตัดสินใจก็ได้เราไม่ต้อง
ตลาดเปิดทุกวัน
ถูกเราไปตัดสินใจเฉพาะตอนที่เหมือนกับว่าลูกเข้าเท้า
ค่ะ
แล้วเราเห็นว่าโอ้โหสถานการณ์แบบนี้เหมือนกับยกตัวอย่างเลยนะ
อืม
ตอนผมขายทองออกไปผมไม่เคยคิดเลยนะว่าจะกลับมาซื้อทองที่
ค่ะ อืม
1,200 ได้
ค่ะ
1,200 ไม่เคยคิดเลยแต่วันดีคืนดีมันมาได้ยังไง
อืม อ่า
อยู่ดีๆคนกลัวทองหมดเลยตั้งแต่ระดับโลกจนถึง
ค่ะ
คนทั่วไปเหตุผลทุกข้อ
อืม
ใช่หมดเลยในช่วงนั้นนะเนี่ยอยู่ดีๆก็เกิดขึ้นเราก็
ค่ะอืม ค่ะ คืออย่าไปคาดการณ์อย่าไปกะเก่งเกิดอะไรขึ้นเรียนรู้ไปกับมันก่อนอะไรที่ไม่แน่ใจก็อย่าเพิ่งตัดสินใจลงทุน
เข้าไปซื้อได้ ถูกต้องด้วยวิธีคิดเราไม่จำเป็นต้องไปตัดสินตลอดเวลานะถูกไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคือเวลาที่คนเข้าใจทฤษฎีระบบผลประโยชน์ใหม่ๆนะ
อืม อ่า ค่ะ
ให้ข้อสังเกตข้อหนึ่งอันนี้ ลองแถมให้ดูนะว่า
ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่ฟังที่ผมพูดแล้วเนี่ย ยิ่งยากที่จะเชื่อ
อืม
ไม่น่าจะเป็นไปได้
ค่ะ
มันจะยิ่งเป็น
อ่า
มันจะยิ่งเป็นแต่ถ้าเมื่อไหร่เราฟังแล้วเรารู้สึกว่าใช่เลยใช่เลยนะอันนั้นผิดแล้วนะ
อ่า ค่ะ <laughs>
แปลว่าผมก็ผิดอยู่คุณก็ผิดอยู่
ช่วยกัน จะได้ช่วยกัน cross check ด้วยใช่ค่ะโอเค
นึกออกไหมนึกออกไหมคือมันจะไม่เข้าใจง่ายขนาดนั้นแล้วเราจะไม่เห็นเหตุผลชัดขนาดนั้นแต่ถ้าต้องคิดดีๆแล้วเห็นด้วยอันนั้นน่ะเข้าเขา
อืม อ่า ค่ะ ต้องไปนั่งคิดอีกสักประมาณรอบหนึ่งอีกตลบหนึ่งว่ามันใช่หรือเปล่านะคะแต่ถ้าใครอยากรู้ในรายละเอียดเพิ่มเติมว่าใช่หรือไม่ใช่อย่างไร
ใช่
ก็อย่างที่บอกพี่วิชัยนั้นมีการเขียนบล็อกไว้ใน moneychannel.co.th นะคะรวมถึงหนังสือเล่มนี้เลยรวยหุ้นล้นฟ้าด้วยระบบคิดใหม่นะคะซึ่งเดี๋ยวทั้งคุณพงศธรแล้วก็ I am เอกบุญนะคะจะได้รับถึงบ้านเลยเดี๋ยวพี่วิชัยจะเซ็นให้ด้วยนะคะวันนี้ทีน่าเชื่อว่านักลงทุนหลายๆท่านเนี่ยน่าจะได้ต้องกลับไปคิดอีกหนึ่งรอบแล้วแหละว่าเอ๊ะสรุปมันเป็นยังไงสิ่งที่ฟังมาบางครั้งฟังรอบเดียวอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะฟังอีกรอบก็ได้เราสามารถดูย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ของ Money Channel นั่นเองนะคะแล้วก็ยังไงแล้วเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเรียนเชิญพี่วิชัยมาอัปเดตมุมมองใหม่ๆแบบนี้ให้กับนักลงทุนได้ฟังกันเช่นเคยเลยแต่วันนี้ต้องขอบคุณพี่วิชัยมากๆเลยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ